สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก่อนอื่นขออนุญาตใส่น้ำเอิ้นผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองพี่น้องครับ มื้อนี้รายการเปิดราคาควายของช่อง9 ชนะจนครับผมสิมาอยู่ที่บ้าน แก้งสนามนางครับผมอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่เห็นอยู่นี่สิเป็นคอกของแม่อรชรนะครับแม่ ครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องมึงนะครับพอดีแม่สิมีเปิดนะครับนะ คลิปนี้ก็สีสั้นๆครับแม่สิเปิดควายผู้พอทับ ให้พี่น้องได้ชมตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ มีชื่อเรียกบ่เนาะแม่ครับ
ท้องดี
ทองดี
ท้องดี
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
2 ปีประมาณ มกรา12 มกราในเต็ม3
อ๋อ12 มกราเต็ม3
ฉันอรชรเด้ออยากขายอยากปล่อยควายตัวผู้เนี่ยต่อหนึ่ง2 ปีกว่า12 มกรายี่เต็ม3 ปี
อ๋อครับผม
จ้า เปิดไว้70,000ต่อรองได้
70,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งกันเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า สุดหล่อสุดหล่อยาลูกยา
สุดรอสุดรอ เออสุดรอ ยังบ่เต็ม3 ปีเนาะครับเนาะ
ยังจ้ายัง
ยังบ่เต็ม3 ปีนะครับ โอ้อัตลักษณ์ถือว่า คอขึ้นคอใหญ่เลยเนาะครับเนาะนี่
จ้า
อ่องคอตากระแต้มนะครับพี่น้องขาใหญ่ ขาใหญ่ดีครับโอ้ ขาหน้าก็ใหญ่ขาหลังก็ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวใส่มึงอวัยวะเพศเขา เคยทับไปครับเนี่ย
ยังแล้ว
ยังเนาะ แต่จับสัตว์ได้แล้วเนาะครับเนาะ
จ้าได้แล้ว
ได้แล้วซ้ำนี่
จับสัตว์ได้แล้วนะพี่น้องไปตอนนี้ก็ไปจับสัตว์ก่อน
จ้า
นี่ แม่มีเบอร์โทรให้บ่นอ
085
085
219
219
7848แกบอกเบอร์แกดูที
7848
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์อะไร
ครับอีกเบอร์หนึ่งจำได้บ่
จำได้แล้วจำ
098
098
417
417
7420
7420 ครับมี2เบอร์นะครับพี่น้องโทรมาเบอร์ใดก็ได้บ่ติดเบอร์หนึ่งกับไปอีกเบอร์หนึ่ง
จ้า จ้า เบอร์หนึ่งหลานมันหลิน <laughs> มันเล่นโทรศัพท์ทั้งหมด
ครับสำหรับผู้ใดที่สนใจได้พอทับไปไว้จับสัตว์ไว้คุ้มฝูง หน่วยการดีครับโครงสร้างใหญ่ จากแม่บ้านๆเนาะครับเนาะ
จ้าแม่บ้าน
แม่บ้านๆเป็นลูกคอกนะครับเด้อ สันคอใหญ่พี่น้อง คอ ใหญ่ เนื้อหนังดีส่วนสูงเท่าใดนอ
โอ้ความสูงร้อยเท่าไรดูฉันก็บ่เคยวัดจักทีดอก
ส่วนสูงน่ะสิ140นี่แหละเนาะ
ประมาณนี่แหละอีถึงหรือบ่ถึงอันนี้
ครับประมาณเนาะประมาณ
แล้วแต่ก็บ่เคยวัดเนาะ
ครับประมาณพี่น้องก็ โทรมาถามก่อนเนาะ
จ้ะ
โทรมาถามมาเมือง
มาดูเอาก็ได้ดอกหนาคอกโลด
โทรมาถามแล้วก็มาเมืองรายละเอียดคัน
เออ
มัก
ฉันก็บ่ได้ถนัดอะไรแบบ ความวัดความอะไรดอกฉันก็บ่เคยวัด
คลิปนี้ก็สิสั้นๆนะครับพี่น้องก็ฝากข้อของแม่อรชรไว้เป็นโตผู้ ในราคา 70,000 70,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับต่อรองได้ ครับสุดท้ายก็ขอฝากช่องเก้าชนะจนไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเพื่อสิพาพี่น้องนี่แหละครับมาเมืองขอกควายงามๆนี่แหละครับ สวัสดีครับขอบคุณครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม